ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับใครที่เข้าเกม Free Fire ไม่ได้นะครับ แต่ก่อนผมก็เคยเป็นนะ และน้องผมก็มาเป็นนะครับสำหรับผมก็ปิดเครื่องเปิดใหม่แล้วก็ได้เลยนะครับสำหรับทุกคนที่ปิดเครื่องเปิดใหม่แล้ว ยังทำไม่ได้อีกนะครับ ผมก็จะมาทำสูตรที่ผมทำให้น้องผมนะครับ โดยเข้าไปที่นาฬิกานะครับผม เข้าไปที่นาฬิกาแล้วก็เข้าไปที่ตรงตั้งค่าด้านบนเลยครับผมตรงนี้ นี่ นะครับผมแล้วก็ปิดการตั้งเวลาอัตโนมัตินะครับผมปิดแล้วก็ตั้งไปเดือน พฤษภานะครับผมเดี๋ยวผมจะหาเดือนก่อน อันนี้อะไรอะเวลาเหรอ ถ้าผมดูผิดนะครับผม ตั้งไปวันที่ 29 เดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับผมเครื่องผมมันตั้งไม่ได้นะทุกคน เครื่องผมมันตั้งไม่ได้นะครับผม แต่เครื่องใครที่ตั้งได้นะครับ ก็จะทำได้นะครับผมมีหลายคนที่บอกว่าทำได้แล้วนะครับผมที่มาคอมเมนต์ที่คลิปผมนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับคอมเมนต์หลายคนที่ได้ก็โชคดีไปนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ก็ลองตั้งไปวันที่ 29 พฤษภาดูนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ทำไม่ได้นะครับ คลิปหน้าผมจะมาแนะนำแอปนะครับกันฟรีไฟเด้งนะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ทำได้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ใครที่ทำไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกนะครับ จะได้หาวิธีอื่นมาให้นะครับ ตั้งไปวันที่ 29 เดือนพฤษภา 2020 นะครับ 29 พฤษภา 2020 นะครับ ทุกคนหลังจากนั้นทุกคนก็จะเข้าได้แล้วครับหนึ่ง นะครับทุกคน ขอไปที่พูดติดขัดนะครับผมสำหรับใครที่เข้าไม่ได้อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ก็คือพื้นที่เต็มนะครับ เหมือนผมนะครับ ผมก็ตอนนี้ผมก็พื้นที่เต็มเนาะผมก็โทรศัพท์แหลกด้วยนะครับ ทุกคน สำหรับใครที่ ตั้งค่าแล้วก็เข้าไม่ได้นะครับ ผมคลิปหน้าผมจะมาแนะนำแอปเนาะสำหรับอันนี้ใครเข้าได้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ